วันนี้พี่ปูจะพามาทำเค้ก Transformer ค่ะ ซึ่งออเดอร์ก้อนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าแบบว่าคือมันด่วนมาก มันด่วนจี๋ไปรษณีย์จ๋าเดี๋ยวน้องอะกำลังเข้าโรงพยาบาลอยู่นะ แล้วคุณแม่นะก็แบบลืมอะลืมที่จะสั่งเค้กวันเกิดให้ คราวนี้ว่าน้องอะอยากได้ Transformer คือชอบ Transformer มาก โดยเฉพาะตัว Optimus คราวนี้ว่าถ้าเกิดเป็นงาน Transformer ที่เป็นงานปั้นนะทุกคน มันใช้เวลาการทำนานมาก คืออย่างน้อยๆต้องสั่งล่วงหน้าประมาณ ห้า วันนะ เพราะว่าตัว Transformer รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ คือมันเป็นตัวที่กลายร่างแปลงร่างหรือ transform มาจากรถถูกไหม มันก็จะมีอะไหล่ต่างๆ เป็นแบบหุ่นยนต์ มีอะไหล่ติดตัวแบบว่าตัวแต่งมันจะเยอะมากนะคะ ซึ่งมันใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างนาน พอเป็นออเดอร์ด่วนปุ๊บ แล้วพี่ปูอยากจะให้น้องอ่ะได้เค้กวันเกิดเนาะ แล้วก็คุณแม่ก็อยากจะเซอร์ไพรส์น้องด้วย พี่ปูเลย create แบบเค้กแบบใหม่มาให้นะ ว่าเฮ้ยมันก็สามารถเป็น Transformer นะที่แบบว่าสามารถทำด่วนได้อาจจะไม่ใช่เป็นงานปั้น เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพี่ปูทำงานแบบไหนไปให้น้องค่ะ แบบ Transformer ก็จะมีหลายแบบมากเลยนะคะ อย่างตัวที่เห็นในภาพนี้นะคะ ก็จะตัวรถนี่เนาะเขาก็จะเป็นปั้นสามมิตินะด้านในก็คือจะเป็นตัวเค้กนะคะ ส่วนตัว Bumblebee นะคะ จะเป็นรูปปริ้นตัวนี้จะเป็นการ die cut นะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือที่จะเป็นงานปั้น ก็คือจะเป็นงานปั้นเก็บเก็บ detail รายละเอียดต่างๆนะคะ ของตัว Transformer อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของวันเกิดเขาจะชอบแบบไหนนะ เป็น Bumblebee เป็น Optimus หรือเป็นตัวอื่นๆ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ได้ตัว Transformer มาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำพวกล้อค่ะ ที่แบบอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับรถนะคะ เพื่อที่จะเอาไปแต่งบนเค้กก้อนนี้เราได้ล้อรถมาสองอันนี้ paint ล้อแม็กอย่างดีเลย แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราไปแต่งเค้กกันค่ะ ตัวเค้กนะคะพี่ปูเลือกที่จะใช้สีน้ำเงินนี่แหละ เป็นธีมของ Optimus ไปเลย แล้วก็วางตัว Optimus ลงไป แล้วก็รถของเขาด้วยนะคะ เลือกที่จะทำเฉดแบบว่าเป็นสีฟ้าแล้วก็มีสีขาวนิดนึง ไม่ใช้สีน้ำเงินทั้งหมด เพราะว่าอยากจะให้มันเป็นเหมือนอารมณ์แบบเขาตัวใหญ่อยู่บนท้องฟ้าแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมเราไปวางใกล้ๆกันแบบนี้ก็เหมือนอารมณ์ว่า Optimus เนี่ยอยู่บนรถนะกำลังจะแปลงร่างออกมาอยู่บนรถนะต่อกับตัวโลโก้เขาแล้วก็เลขสี่ที่เป็นเลขอายุนะของเจ้าของวันเกิดก็จะเอาไปวางแต่งบนเค้กก่อน แล้วก็วางตัวโลโก้ของ Optimus ลงไป จากนั้นค่ะก็จะเอาล้อค่ะไปแต่งนะคะ คือไม่อย่างนั้นนะข้างบนมันจะโล่งจนเกินไปไม่มีอะไรเลยนะทุกคน ตัวภาพที่เราใช้ในการทำด้านล่างนะคะ ก็คือแปะที่ขอบเค้กหมดแล้วเนาะ ด้านบนเขาก็จะว่างมากนะคะ เราก็แต่งเพิ่มเติมเพื่อให้เขาอะดูมีมิติมากขึ้นไม่โล่งจนเกินไปนะคะ แล้วก็วางไล่ระดับสูงต่ำค่ะ ตัววงกลมตัวนี้เป็นเป็นแบบลูกเล่นนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราจบแค่นี้มันโล่งไปถูกไหมมันดูโล่งๆไปเราก็ต้องหาตัวแต่งมาเพิ่มเติม ตัวที่มันแบบว่าสามารถตกแต่งได้มันจะไม่ใช่ลูกโป่งละ เพราะว่า ถ้าเป็นลูกโป่งมันจะไปเข้ากับ Transformer ถูกไหมแต่เราต้องการอะไรที่มันกลมๆคล้ายล้อรถอะค่ะ เราก็เลยทำเป็นแผ่นวงกลมแทน แล้วก็เอาไปแต่งสังเกตว่าตัวตัววงกลมของเราจะมีแบบทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กตัวกลางนะคะ ไล่ระดับกันไป เราก็จะได้ตัวนี้ เต็มๆแบบนี้เลยนะคะ จัดด้านบนให้เต็ม เมื่อเราได้เค้กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาแพ็คค่ะ กล่องที่เราใส่จะเป็นกล่องใสค่ะ เวลาที่ลูกค้าเอาไปนะ จะต้องแบบว่าแช่ตู้เย็นด้วยนะคะนะ ด้านข้างก็จะมีบอกเนาะว่ากรุณาแช่ตู้เย็นค่ะ แล้วตัวกล่องนะคะ พี่ปูจะผูกโบไว้ค่ะ เพราะว่าเวลาดึงเข้าดึงออกจากถุงนะคะ เขาจะได้ดึงออกได้ง่ายขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวฝากล่องเนี่ย แล้วก็ตัวกล่องแล้วก็ตัวฐานเนาะ มันจะได้ไปด้วยกัน บางทีเนาะเรายกแต่เฉพาะตัวฝากล่องนะคะตัวครอบเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยเค้กมีสิทธิ์หลุดมือได้ เพราะฉะนั้นเราจะผูกโบนะคะ เพื่อที่จะป้องกันความเสียหายให้ได้มากที่สุดนะ ผูกโบเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าถุงเลยนะคะ ซึ่งถุงของเราก็จะเป็นถุงกระดาษนะคะ ที่ค่อนข้าง แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเราทำมาเพื่อไซส์แบบขนาด สอง ปอนด์ขึ้นไปเลยนะคะนะ อย่างก้อนนี้ หนึ่ง ปอนด์ก็จะสบายบือเลยนะคะ น้ำหนักเขานะ เค้กสามมิติเนี่ยเขาจะค่อนข้างหนักนะ พี่ปูก็เลยเลือกใช้เป็นแบบถุงกระดาษนะคะ แล้วก็มีเทียนมีมีดไปให้เรียบร้อยค่ะ ขอให้เจ้าของวันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ